สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ARMYMINEGOD กับเกม Dream League Soccer 2022 ในวันนี้นะครับจะเป็นนัดตัดสินว่าเชลซีจะเป็นแชมป์ลีกหรือเปล่านะครับผมโดยเราจะเจอกับนิสนะครับผม โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาที่สนามอาริอันวิเลล่า กับนัดสุดท้ายในการลุ้นการเป็นแชมป์ลีกของเชลซีมาดู11ตัวจริงผู้เล่นของฝั่งนิสก่อนนะครับผม แล้วก็ฝั่งเชลซีนะครับ อันนี้โค้ช ติวแผนก่อนนะครับนิสเริ่มเคลียร์บอลก่อนนะครับ มาโทดิบัส เอาต่อ แล้วลุยดิอาสไปกระแทกฟาวล์นะครับผมเป็นฝั่งนี้ได้ฟาวล์นะครับ เอาเท้าแล้วเปิดขึ้นมา ส่งเล่นใกล้มาสเตรง ลากมาสุดเส้นฝั่งขวาแล้วลองเปิดแต่ติดโทนี่โค้ชครับ แต่บอลยังล้มเป็นจังหวะ2ได้แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้พักออกมาแล้ววอลเล่เข้าไปเลยครับผม1-0ครับนิสขึ้นนำไปก่อนนะครับ โอ้โหเป็นลูกที่สุดสวยจริงๆนะครับดูดีกว่าบอลล้นมา เก็บได้จังหวะ2แล้วเปิดขึ้นมาพักอกลูกนี้แล้ววอลเล่ไปเลยนะโอ้โห หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับดูบัฟก้า ครับดีบาร่าเคลียร์มาโทนี่โครส ฟานได เฟอร์เมนดี้ ให้มากุโดกัน การเห็นแล้วลองเปิดขึ้นมาตรงนี้โอบาบยอง ลากมาสุดเส้นหลังแล้วเสาแรกยังติดนะครับติดเซฟนะ ดู replay ครับ บยองลากมาคนเดียว สุดเส้น มีโดนกระแทกนิดหน่อยนะครับ ครับวินิซิอุสจูเนียร์รับหน้าที่เปิดนะครับ วินิซิอุสเปิดเข้ามาดิบาร่าโขกยังติดเซฟนะฮะ เหนียวจริงๆ เปิดสวยนะโหม่งไปเสาแรกครับยังติดเซฟนะประตูยืนติดเสาแรกพอดีครั้งที่2ครับวินิซิอุสจูเนียร์ เปิดเข้ามาตรงนี้หัวจิว โหม่งก็ออกไปนะครับผมเสียดายมากครับประตูตีเสมอของเวอร์จิลฟันได เบนิเตสลองเปิดยาวมาลูกนี้ฮะ เวอร์จิล เก็บไม่ได้แล้วโอมาเบยอง วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสรับบอลมา ถ่ายมาทางขวาครับอีคายโดกันยังปั๊มบอลแย่งมาได้นะ ดูกันลากมาแล้วโอ้ยังโดนกระแทกครับแต่ตัดสินใจเปิด บอลยังไม่ออกครับเก็บมาเล่นต่อแล้วบอลออกครับผมบอลทุ่มของฝั่งเชลซีนะ เฟอร์นันเมนดี้ มาโอเบยองติดยังติดนะฮะ ดิบาร่ายังปั๊มสู้ไม่ได้นะ แล้วโดน สะกิดมานะครับ นี่โค้ชยังแย่งมาได้สกิดมาได้แล้วส่งมาวันนี้มีใครวิ่งเติมไหมแล้วเติมไม่ทันนะฮะ ออตเตา ออกมาทางซ้ายครับ กุลลี่ ติด คุณการครับออกมาที่โอมายองแล้ววิ่งลูกนี้ไม่ทันนะ ดิบล่างตามมาเก็บได้นะ แล้วโดนสกิดมา คุณการสกิดกลับมาได้แล้วลากไปทางขวาดังติดบาดนะฮะ ที่ยังโอเคครับปั๊มมาได้2คนฮะ เอามาโอบาเบยอง โอบาเบยอง แล้วโดนเล่นท่าไปทีนึงแล้วติดนะฮะเอาแล้วยังได้แล้วเสียจังหวะเองนะครับ โทริโบโดนมาฝั่งขวา ต่อแล้วหมดครึ่งแรกนะครับผม นิสขึ้นนำไปก่อนครับ1-0มาต่อครึ่งหลังครับฝั่งเชลซีได้เคลียร์ เดบ้า หรือยัดเอาแล้วโดนแย่งมาได้ครับ นี่ซิวต่างๆจะมาแก้ได้ โทนี่ ดิอาสทางขวาแล้วส่งตัดเข้ามากลาง เดลอดแล้วโคลิบารียังออกมาตัดบอลได้นะ อิสุดลองโยนมาแต่โอบาเบยองเก็บไม่ได้นะ ฝั่งนี้ได้คุมเกมอยู่นะครับ นาทีที่60แล้วนะครับ โคลิบารีลองโยนยาวมาวินิสุดยังโอ้โดนกระแทกลงไปแต่จานผู้จะเสียไม่ว่าอะไรนะครับ เล่นกันต่อ แล้วตัดบอลได้แล้วทำเสียเองนะครับออกข้างเสียไป เกมของนิสนะครับนัดนี้เลย เล่นกันในที่บ้านของนิสนะครับผม น้องเปิดมาแล้ววอลเล่โอ้โหเกือบโดนครับ มีการเปลี่ยนตัวกันนิดหน่อยนะครับผม วอลเล่ลองโยนยาวมา แต่ไม่มีใครวิ่งไปเก็บนะครับ เคลียร์ออกมาก่อนนะครับผม บอลทุ่มของฝั่งเชลซี ทุ่มมาหรือดิอาส เห็นแกเรเบลวิ่งมาแล้ววิ่งมาแกเรเบล ลากมาสุดเส้นแล้วลองกดยังติดเซฟนะฮะไม่มีใครมารอเก็บนะครับ จูลี่ บนไม่ยอง โยนมาทางขวาครับอัตตาโรซาริโอ โทนี่โค้ชยังติดนะสกิดมา แกเบลลากมาฝั่งซ้ายเล่นท่าหน่อย เล่นท่าหน่อย2ทีแล้วหลุดมาครับแล้วลากมาฝั่งทางฝั่งซ้าย สุดเส้นแล้วลองเปิดลูกนี้โอบายองโขกยังติดเซฟนะครับโอ้โหเหนียวจริงๆนะครับ เบนิเตส นาทีที่86แล้วนะครับผมต้องรีบทำหน่อยแล้วครับฝั่งเชลซีตั้งเปิดขึ้นมาแล้วเมสันเมาส์โอ้ไม่ได้ครับยังติด ลูลี่มาเก็บ แถวสองอโนเปิดตรงนี้แต่ว่าเหมือนจะเป็นล้ำหน้านะครับโอ้โหจริงนะครับล้ำหน้านะครับ แอดเบล โยนตรงนี้ เก็บได้ทางฝั่งขวาแล้วลองเปิดมาเข้ากลางครับ เลมิน่า เปิดมาก็ยังติดแล้วหมดเวลานะครับผมจบเกมนะครับนิสเอาชนะไปได้ครับ1-0แต่ว่าเชลซีก็ยังเป็นแชมป์อยู่ดีนะครับ ชูถ้วยแล้วนะผม ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผม